สวัสดีแฟนฟุตบอลพลพรรคจิ้งจอกสยาม พบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้ โรเจอร์เร้าแฟนจิ้งจอกต้อนรับอดีตวีรบุรุษของทีมกลับบ้าน เลสเตอร์ซิตี้จะต้อนรับอดีตเจ้านายของพวกเขาที่เคยพาทีมคว้าตำแหน่งแชมป์ลีกกลับมาที่สนาม King Power Stadium เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เขาถูกไล่ออกจากสโมสรเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบเจ็ด การกลับมาของคลอดิโอ รานิเอรีที่สนาม King Power Stadium จะเป็นโอกาสที่ยอดเยี่ยมแต่เบรนแดน ร็อดเจอร์หวังว่าแฟนบอลเลสเตอร์ซิตี้จะช่วยต้อนรับเขากลับบ้านโดยไม่มีเหตุผล เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ที่เขาถูกเลสเตอร์ซิตี้ไล่ออกจากทีมในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบเจ็ด ที่รานิเอรีบอสผู้คว้าตำแหน่งแชมป์ลีกจะจัดการแมตช์ที่ King Power Stadium กับทีมวัตฟอร์ดของเขาที่จะมาเยือนในบ่ายวันอาทิตย์นี้ โรเจอร์คาดหวังว่ากองเชียร์เลสเตอร์ซิตี้จะแสดงความขอบคุณต่อกุนซือชาวอิตาลีรายนี้จากความสุขที่เขามอบให้กับสโมสรและจากนั้นก็ต้องการให้แฟนบอลเหล่านั้นส่งกำลังใจให้กับนักเตะของพวกเขาเองโดยที่พวกเขากำลังพยายามสร้างฟอร์มการเล่นที่ดีอีกครั้งที่ King Power Stadium เลสเตอร์ซิตี้คว้าชัยชนะเหนือลิเกียวอร์ซอที่สนามเหย้าของตัวเองเมื่อคืนวันพฤหัสบดีแต่ได้แพ้สองเกมก่อนหน้านั้นในบ้านกับอาร์เซนอลและเชลซีโดยยิงประตูไม่ได้และเสียไปถึงห้าประตู โรเจอร์กล่าวถึงการกลับมาของรานิเอรี่ไว้ว่ามันจะยอดเยี่ยมมากมันจะดีมากที่จะได้พบกับเขาเรื่องราวนั้นเป็นสัญลักษณ์ความสัมพันธ์ของเขากับเลสเตอร์พวกเขามีความผูกพันที่ดีตลอดไปเขามีความกระตือรือร้นอย่างมากในการจัดการและเขาจะมาที่นี่เพื่อพยายามทำผลงานให้ได้กองเชียร์จะขอบคุณเขาตลอดไปและทุกอย่างที่เขาทำในฤดูกาลนั้น กองเชียร์จะแสดงความขอบคุณต่อคลอดิโอ รานิเอรีและเมื่อเกมเริ่มขึ้นพวกเขาจะอยู่ข้างหลังทีมและพร้อมที่จะผลักดันนักเตะของพวกเขา เมื่อแฟนบอลเหล่านั้นอยู่ข้างหลังทีมมันเป็นพลังที่แกร่งจริงๆมันทำให้เรามีแรงผลักดันและพลังงานที่ต้องการคุณเห็นมาในเกมกับลิเกียวอร์ซอแล้วตั้งแต่เสียงนกหวีดแรกที่พวกเขาอยู่ข้างหลังทีมการทำงานร่วมกันระหว่างแฟนบอลและนักเตะนั้นยอดเยี่ยมมากและทำให้เรามีแรงผลักดันเป็นพิเศษจริงๆนั่นคือสิ่งที่เลสเตอร์พูดถึง King Power Stadium และทำให้เป็นป้อมปราการที่แข็งแกร่งที่แท้จริงสำหรับทีมใดๆที่จะมาเยือนในอนาคต ด้วยการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในปี สองพันสิบหก รานิเอรีมีมรดกตกทอดที่เลสเตอร์ซิตี้มาอย่างยาวนานแต่โรเจอร์กล่าวว่านี่คือสิ่งหนึ่งที่เหนือฟุตบอลเพราะมันทำให้แฟนบอลของทุกสโมสรมีชีวิตด้วยความหวังว่าทีมของพวกเขาจะบรรลุเป้าหมายสูงสุด โรเจอร์กล่าวเสริมว่ามรดกของเขาคือการพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกจะเป็นความรู้สึกที่เขามอบให้กับแฟนบอลไม่ใช่แค่แฟนบอลเลสเตอร์ซิตี้แต่แฟนบอลทั่วโลกมันให้ความหวังกับผู้คนว่าทุกสิ่งนั้นเป็นไปได้การได้เห็นเขาคว้าแชมป์แรกในฐานะผู้จัดการทีมก็เป็นเรื่องพิเศษเช่นกันมันเป็นงานที่ยอดเยี่ยมจริงๆที่เขาทำร่วมกับผู้เล่นที่โดดเด่นและเล่นในระดับสูงจริงๆตลอดฤดูกาลนั้นเขาจะได้รับการยกย่องอย่างสูงที่สุดที่นี่เสมอและตลอดไป นี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเบรนแดน โรเจอร์ที่ได้ออกมากล่าวก่อนเกมที่จะพบกับวัตฟอร์ดซึ่งมีคลอดิโอ รานิเอรีอดีตนายใหญ่ของทีมจิ้งจอกสยามชุดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกนำทีมกลับมาเยือนถิ่นเก่าของเจ้าตัวและโรเจอร์ได้เร้าให้แฟนบอลแสดงความขอบคุณอดีตวีรบุรุษที่เคยสร้างประวัติศาสตร์ให้กับทีมของพวกเขาอีกด้วย รับรังนิกเมินเซนวาร์ดี้เหตุอายุมากเกินไป เจมี่วาร์ดี้กองหน้าเลสเตอร์ซิตี้เคยถูกเสนอชื่อให้กับอาเบลไรซิกแต่ราล์ฟ รังนิกผู้จัดการทีมของพวกเขาในขณะนั้นไม่ได้มีความต้องการนักเตะรายนี้ซึ่งตอนนี้กำลังเตรียมที่จะย้ายไปร่วมงานกับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ราล์ฟ รังนิกผู้จัดการทีมชั่วคราวคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยปฏิเสธโอกาสที่จะเซ็นสัญญากับเจมี่วาร์ดี้ เลสเตอร์ซิตี้เพิ่งเสร็จสิ้นภารกิจการพาทีมกลับสู่ลีกสูงสุดอย่างยิ่งใหญ่ในขณะนั้นและยังโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าทึ่งเมื่อสิ้นสุดฤดูกาล สองพันสิบสี่ถึงสองพันสิบห้า ซึ่งเป็นการกลับมาครั้งแรกของพวกเขาในพรีเมียร์ลีก วาร์ดี้ทำได้ดีในศึกแชมเปี้ยนชิพและใช้เวลาหนึ่งปีในการลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกแต่ยังไม่สามารถแสดงความสามารถและฟอร์มการเล่นที่เขาแสดงผลงานในฤดูกาลถัดไปได้ โดยมีตัวแทนของเขาที่เคยเสนอชื่อให้กับอาเบลไรซิกทีมจากเยอรมันซึ่งอยู่ในลีกระดับสองของฟุตบอลเยอรมันในขณะนั้น ราล์ฟ รังนิกซึ่งทำหน้าที่นายใหญ่ของอาเบลไรซิกได้ปฏิเสธกองหน้ารายนี้เพราะเขาอายุเกิน ยี่สิบสี่ ปีไปแล้ว รังนิกบอกกับนิตยสารสปอร์ตบิลในปี สองพันสิบหก ไว้ว่าเราต้องการเซ็นสัญญากับโจโกเมสซึ่งต่อมานักเตะเลือกลิเวอร์พูลและกำลังบินกลับจากลอนดอนไปยังไรซิกพร้อมกับเอเย่นของพวกเขา ในเครื่องบินเอเย่นบอกกับผมว่ารังนิกคุณน่าเสียดายที่คุณเป็นคนหัวดื้อในการเซ็นสัญญาและมองหาผู้เล่นที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้นเพราะผมมีผู้คนที่เหมาะสมให้กับทีมของคุณที่สุดแล้วผมรับประกันได้ว่าเขาจะกลายเป็นนักเตะทีมชาติภายใต้การทำทีมของคุณแต่เขาอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วนั่นคือเจมี่วาร์ดี้ รังนิกจำได้ว่าตัวเองได้ตอบไปว่าไม่เขาอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วเราจะไม่ทำแบบนั้น นี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับราล์ฟ รังนิกว่าที่กุนซือคนใหม่ของทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ครั้งหนึ่งเคยปฏิเสธการเซ็นสัญญากับเจมี่วาร์ดี้ดาวยิงของทีมจิ้งจอกสยามด้วยเหตุผลที่ว่าวาร์ดี้อายุมากเกินไปไม่ใช่แผนงานที่เขาจะทำทำให้วาร์ดี้ไม่ได้ย้ายออกจากทีมจิ้งจอกสยามและกลายเป็นยอดดาวยิงของทีมและตำนานของทีมจนถึงปัจจุบัน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยการคอมเมนต์ด้วยนะครับส่วนวันนี้ตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้สวัสดีครับ